ใช่เหรอมั้งผมว่า เดา ว่าใช่ไว้ก่อน
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเข้า
หาห้องน้ำมากเลยทุกคน สวัสดีครับพี่ วู วูสวัสดีครับพี่วู สวัสดีครับ
เอากำลังรับของเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มานี่ จะกดเรียก
สวัสดีครับพี่เติ้ล
อะไรนะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
พี่เติ้ล ไม่ใช่ผมครับพี่เติ้ล ไม่ใช่ผม
ได้ปืน
ว้าว
ว่า
แล้ว
ปืน3ทุกคน หัวแตกครับ โอ้ปืน3โคตรลั่นไวทุกคน ดวงครับ
เข้าแคลนทำไงบ้างจบ
สมัครมาเลยเดี๋ยวไปรับจบ สมัครมาเลยเดี๋ยวไปรับจบนะครับผม มันไปไหนแล้วอะหายไปแล้วอะหายไปไหนวะ มันหายไปไหนอะ ทุกคนมันหายไปไหนอะ
เดี๋ยวขอไปนะอี
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่โอ้ยิงทะลุบ้านเลย มันยิงทะลุบ้านมา
Triple kill.
ไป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  ฮะเข้าไม่ทัน นี่ไม่ใช่พี่เหรอ บอกเลขห้องมาบอกเลขห้องมา บอกเลขห้องไว้เดี๋ยวเข้าไป บอกเลขห้องไว้เดี๋ยวเข้าไป เอาเลขห้องมาเดี๋ยวเข้าไปครับผม มีคนชุบกันเอาเลขห้องมาเลย
Quadra kill. Dominating.
พบศัตรูแล้ว
Unstoppable. Rampage.
บอกเลขห้องมาเลยพี่บอกเลขห้องไว้เดี๋ยวผมเข้าไปเอง บอกเลขห้องผมไว้เลย เดี๋ยวผมเข้าไปเองครับ เฮ้ยมีคนชุบกันอีกแล้วทุกคน ตรงนี้คนเยอะเหรอ ชุบกันอีกเลย ไหนไปไหนละชุบกันเมื่อกี้นี่หายไปเลย ไหนเนาะ วิ่งไปไหนแล้วเนาะ นี่อยู่นี่
Killing spree.
เอ้า ไม่แหลก เอ๊ะมันไปไหนหมดอ่ะไม่มีเลยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีเลยทุกคน ดูฝั่งไหนวะ เปิดล่าค่าหัวหน่อย ล่าค่าหัวสักหน่อย ดูล่าค่าหัวหนะครับ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
อ้าวตายเลยล่าหัวแล้ว ล่าหัวเสร็จมันตายเลยทุกคน
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ข้างหลัง สวัสดีพี่ฮันนี่อ้าวพี่ ไม่เล่นแล้วเหรอพี่ไม่ชอบคณิตไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่เล่นแล้วเหรอ ถ้าไม่เล่นผมจะไปแล้วนะ เฮ้ย แล้วตอนเมื่อกี้ไม่มีแล้วทีนี้จะมีขึ้นมา
Killing spree.
พบศัตรูแล้ว
มันวางไว้วางไว้เต็มเลยทุกคน
พบศัตรูแล้ว
นี่มันอยู่นี่เห็นปะ หายไปไหนวะ อยู่ในบ้านเหรอหรืออยู่ไหน ไม่เห็นตัวเลย อยู่ไหนวะ ไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะ
ขอของหน่อย
โอเคพี่ไม่ชอบคณิตเดี๋ยวเข้าไปแล้วนึง จะจบแล้วเดี๋ยว8ตัวสุดท้ายแล้ว
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เฮ้ยกระสุนไม่ออก กระสุนไม่ออกครับผมหนูไปนอนในเกมแล้วหนูไปนอนในเกมคืออะไร เพื่อนพี่ไม่เล่นไม่เป็นน่ะพี่เกล ตู้อยู่ข้างหลังเขาไม่เห็นน่ะ เขาเล่นไม่เป็นน่ะพี่เพื่อนพี่เกลอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ฉันสร้างเครื่องสร้างเห็ดแล้ว พบศัตรูแล้ว
ว้าวปืนเดิมเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ปืนเดิมเลยทุกคน
ขอบคุณนะ
หนูเล่นรอนะพี่
โอเคครับ
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
อ๋อนี่อยู่นี่
ตามมา
เฮ้ยไม่แตก มันไม่แตก เขาทำอะไรกันอ่ะ ทำไมเขาไม่ยิงอ่ะเขาไม่เห็นจริงๆหรอตัวสุดท้ายอ่ะ เขาไม่เห็นหรอ ถามจริง เอ้า ทำไมเขาไม่ไปชุบอะเขาทำอะไรกันอยู่อะ พี่เกลต้องเอาเพื่อนพี่มาเล่นแล้วนะเพื่อนพี่เล่นไม่เป็นจริงๆอะ เพื่อนพี่ขับรถเล่นอย่างเดียวเลยอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Killing spree.
skill cooldown อยู่ ช่วยด้วย
เดี๋ยวไม่พอครับผม เดี๋ยวผมไม่พอนะ
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ช่วยด้วย